สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ ที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ ชาวราศีตุลก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ การทำนายนี้นะคะ เราจะทำนายล่วงหน้า สาม เดือนนะคะ เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหานะคะ สาม เดือนล่วงหน้านะคะ ค่ะ เป็นสถานการณ์รักสามเศร้าจะ เอ่อ เป็นสถานการณ์ที่มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มนะคะเป็นอย่างไร แล้วก็สถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญอยู่นั้นเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ของความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะ ตามมาด้วยไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่แปดดาบนะคะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันของชาวราศีตุลนะคะ ตอนนี้นะคะ ความเป็นอยู่ในสิ่งที่คนอื่นมองอ่ะ ก็ยังเป็นอะไรที่แบบสบายๆนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สภาพความเป็นอยู่ภายนอกนะคะ ดูยังดูสบายอยู่ หรือบางท่านนะคะ ที่แต่งงานอาจจะอยู่ในช่วงภาวะตั้งครรภ์ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ถึงขั้นแตกหักนะคะ เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่ามัน มันมีอะไรที่เข้ามาเป็นปัญหา แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าสถานการณ์ตรงเนี้ยค่ะ คุณรู้สึกมืดแปดด้านนะคะ คุณไม่รู้จะแก้จากตรงไหน ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี จริงๆคุณก็มีความพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย คุณพยายามตลอดนะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะคะ อ่า ตรงเนี้ยก็ได้พยายามอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าปัญหาเนี้ยค่ะ มันเหมือนแก้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณกันนะคะ ตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ตามมาด้วยไพ่ Justice นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ Emperor ค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณพยายามที่จะแสดงให้เขาเห็นนะคะว่าสิ่งดีๆที่เคยมอบให้กันนะคะ คุณดูแลเอาใจใส่เต็มที่นะคะ อยากให้เขาเห็นว่าที่ผ่านมานะคะ หรือว่าแม้กระทั่งปัจจุบันนะคะ คุณได้พยายามที่จะทำดีนะคะ ทำสิ่งดีๆให้เขาตลอดนะคะ อยากให้เขาหันมามองดูบ้างนะคะ อยากให้ให้ความยุติธรรมกับคุณบ้างว่า เอ่อ ตอนนี้นะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แล้วเราอยู่ตรงนี้มานาน ความสัมพันธ์ที่เคยมั่นคงนะคะ อยากให้เขาหันกลับมา แล้วก็ให้ เอ่อ มอบความรัก แล้วก็ความมั่นคงให้เหมือนกับที่เคย ที่เคยเป็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าคู่ของคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรค่ะค่ะ ได้ไพ่สามดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่เก้าถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่หกถ้วยนะคะ คู่ของคุณนะ ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่า ปวดใจเหมือนกันนะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ รู้สึกว่า บางครั้งก็โดนคำพูดที่ทิ่มแทง โดนว่าโดนอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บใจนะคะ แต่ความรู้สึกที่ เหมือน เขาเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ มันมี มันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่ได้เติมเต็มอะค่ะ ตรงเนี้ย มันก็ทำให้เขาเนี่ย อาจจะมีแบบ ออกไปนอกลู่นอกทางบ้างนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขาก็ยังอยาก ให้เป็นแบบความรักเก่าๆ หรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆนั้น มันกลับมาดีเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ความรู้สึกตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีความสุขนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของ คู่กรณีของคุณนะ หรือว่าเป็นมือที่สามอ่ะ ตอนนี้ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ได้ไพ่เด็กถือดาบนะคะ ตามมาด้วยไพ่แฮงแมนค่ะ แล้วก็ไพ่หนึ่งดาบค่ะ เขารู้สึกว่านะคะ เอ่อ ความรู้สึกของคู่กรณีของคุณน่ะ ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่า มันเป็นการต่อสู้เนาะ เขารู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยากลำบากนะคะ แต่เขาก็ คือสู้เต็มที่นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็ไม่ไม่เหมือนกับว่าไม่เคยที่จะต้องมาสู้แบบนี้มาก่อนนะคะ เป็นอะไรที่เป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเขาเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยเข้าใจกับสถานการณ์เท่าไหร่ แต่สิ่งที่เขารู้สึกวันนี้เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาได้ต่อสู้ฟันฝ่ามานั้นน่ะคุ้มค่านะคะ แล้วก็ เขาคิดว่าเขาเป็นฝ่ายชนะนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่า เอ่อสิ่งที่เขาสู้มาเนี่ยเขาอุตส่าห์ต่อสู้หรือว่าแข่งขันมานะคะ เป็นสิ่งที่เขาควรจะได้รับ ชัยชนะแล้วก็ได้ยินดีกับความสำเร็จของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่านะคะ ว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ บรรยากาศความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่เก้าเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่สองเหรียญนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ เหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ไม่ ไม่อยากที่จะ เข้าไปแบบวุ่นวายกับตรงนี้แล้ว หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนคุณรู้สึกว่า เข้าไปแล้วมันก็ เหมือนมัน มันไม่โอเคอะนะ เพราะว่าทำอะไรตอนนี้คุณเริ่มแบบ คุณเริ่มมีความแบบ เข้มแข็งแล้วอะสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวคนเดียว มันรู้สึกว่ามันมีความสุขกว่านะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบลงนะคะ เพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่กลับไปกลับมานะคะ จะเลิกก็ยังเลิกไม่ได้นะคะ ก็ยังแบบเหมือนวนไปเวียนมาอยู่แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ ตามมาด้วยไพ่ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ Strength ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ สถานการณ์ก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เป็นการให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้จะยังแบบ move on ไม่ได้นะคะ ยังนึกเสียใจกับเรื่องราวในอดีต แต่คุณจะเข้มแข็งขึ้นค่ะนะคะ แล้วก็คุณก็มีการเหมือนกับรู้สึกว่าให้อภัยปล่อยวางนะคะ ไม่เอาตรงเนี้ยมา มาทุกข์ใจมากนักนะคะ แต่ถามว่ายังคิด ยังคิดยังเสียใจไหม ก็ยังเสียใจอยู่นะคะ แต่ว่าความเข้มแข็งนะคะ กำลังใจตัวเองอะค่ะ ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีขึ้นมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือดาบค่ะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่เหมือนกับ หลังจากที่คุณ ฝ่าฟันอะไรแบบแข่งขันมานานอะ เหมือนกับถึงตอนเนี้ยเรื่องราวมันจะจบนะคะ จบแบบที่ว่าคุณเหมือนผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้ แต่ในใจคุณอะยังไม่ได้หายเหนื่อยนะคะ คุณยังมีความระแวงกับปัญหาที่ผ่านๆมากับเรื่องราวที่ผ่านมา ทำให้คุณยังตั้งแง่อยู่นะคะ แต่คุณก็มีสติพอนะคะ ที่จะใช้ชีวิตแล้วก็แบบมีความนิ่งนะ ถึงคุณจะตั้งรับอะ คุณตั้งรับอยู่ในใจแบบเงียบๆนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอ่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีตุลที่ต้องเผชิญกับรักสามเศร้านะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผ่านช่วงเวลาของความทุกข์ใจตรงนี้ไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ